ADA จะขึ้นต่อได้ไหม หรือว่าจะไปต่อไม่ไหวแล้ว คลิปนี้มาวิเคราะห์กราฟกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์เหรียญ ADA กันนะครับผมซึ่งมีหลายคนเนี่ยถือเหรียญนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ถือเหรียญนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคนะครับไปที่ Market นะครับ แล้วก็มาเลือก ADA นะครับเหรียญนี้นะครับผมโอเคเราลองมาเลือกดูนะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับไปดูที่กราฟนะครับ มุมนี้ แอปวันนี้ที่ผมใช้นะครับก็เป็นแอปของ Bitkub นะครับผมโอเคอ่ะมาดูกันครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์หน้าจอก่อนแล้วกันนะครับ เอา volume ออกแล้วก็เอาเส้น moving average ออกก่อนนะครับ เคลียร์ออกก่อนเลย ปิดการมองเห็นออกไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาดูที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับ time frame สิบห้า นาทีก็มีการย่อตัวลงมานะครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ประมาณเกือบ สามสิบแปด นะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับถึงประมาณ สามสิบเจ็ด กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสามหก นะครับผม ลองไปดูที่ time frame ใหญ่กันบ้างนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย ADA เนี่ยกำลังทำรูปแบบอะไรให้เราเห็นนะครับ ลองไปดูที่ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนะครับ โอเค หนึ่ง ชั่วโมง โอ้ หนึ่ง ชั่วโมงนี้ถือว่าลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็ สามสิบแปดจุดห้า นะครับ ตอนนี้เนี่ยได้ลงไปถึง สามสิบเจ็ด เลยนะครับ ก็เยอะทีเดียวนะครับผม โอเค มาดูที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ยังค่อนข้างทรงๆอยู่นะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงแบบรุนแรงนะครับ ยังไม่ได้แสดงเทรนให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ โอเค มาดู time frame สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเนี่ย โอ้โห เมื่อประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วนะครับ ราคาก็ได้พุ่งไปถึง สี่สิบ บาทนะครับ แตะที่ สี่สิบ บาท แล้วก็มีการย่อตัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ตอนนี้ก็ยังทรงๆอยู่ที่ราคาประมาณ สามสิบเจ็ด บาทอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยเราไปดูที่แนวโน้มนะครับว่า time frame ของ หนึ่ง day เนี่ย แนวโน้มของ ADA เนี่ยเป็นขาขึ้นหรือขาลงหรือ sideway นะครับ ถ้าเรามาดูที่ time frame ของ หนึ่ง day นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ อย่างชัดเจนอยู่ แต่ว่าเพียงแค่ว่าตอนนี้นะครับยังมีการฟอร์มตัวนะครับ หรือว่ายังมีการ sideway ในจุดจุดนี้ ที่ยังไม่สามารถแสดงเทรนให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มตีเส้น trend line กันนะครับ โอเค ผมจะตีแบบนี้ เอาเป็น อ่า ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ยังคงแสดงเทรนให้เห็นว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เพียงแค่ว่ามีการพักตัวเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเรามองในเทรนเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ใครที่ถือไว้อยู่นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะทะลุตรงนี้มาได้หรือเปล่านะครับ ถ้าทะลุมาได้เนี่ยนะครับ แนวรับต่อมานะครับ ที่มันจะมาก็คือแนวประมาณนี้ นะครับ ประมาณที่ สามสิบสี่ เลยนะนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ให้มันน้อยลงกว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมลบอันนี้ไปให้หมดเลยนะครับ ไปดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงดูนะครับ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยยังค่อนข้างทรงตัวอย่างชัดเจนนะนะครับ เรามาดูที่กราฟปัจจุบันนะครับ โซนประมาณนี้นี่ เห็นไหมโซนราคาแนวรับตรงนี้นะครับ ก็มีคนที่รอซื้อเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งโซนด้านบนตรงนี้นะครับ ก็มีคนที่รอขายเยอะเหมือนกัน คือตอนนี้เนี่ยสองฝั่งนะครับ มีแรงที่ค่อนข้างสู้กันอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่กราฟมีลักษณะแบบนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าแรงซื้อกับแรงขายนะครับ มีอัตราค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ จึงทำให้กราฟเนี่ยมีการบีบอัดกันอย่างแบบนี้นะครับผม อ่าแล้วก็มาตีเลยนะครับ แนวรับประมาณนี้นะครับ โซนแนวรับเนี่ยประมาณนี้เห็นไหม มาเป็นตับเลยนะครับ ไม่สามารถทะลุลงมาได้นะครับ แสดงว่าโซนนี้เนี่ยก็มีคนซื้อเยอะเหมือนกันนะครับผม ทีนี้เราไปดูที่แนวต้านด้านบนนะครับ แนวต้านด้านบนที่สูงที่สุดในภาพที่เราเห็นตอนนี้ก็คือโซนประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็มาใส่เลยนะครับ เส้น horizontal line โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดผมมองอย่างนี้นะครับ มันจะเห็นเป็นสามโซนด้วยกันนะครับ อ่า มีอีกโซนนึงคือโซนประมาณตรงนี้ หัวนี้นะครับ กึ่งกลาง อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราขยายให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง โอเค ตอนนี้นะครับสำหรับกราฟ ADA นะครับ ก็ยังคงวิ่งอยู่ในช่องนี้อยู่นะครับ ในช่วงราคาตรงนี้ก็คือ สามสิบหกจุดห้าแปด ถึงประมาณ สามสิบแปดจุดหกห้า นะครับ เมื่อไรก็ตามนะครับที่มันทะลุราคา สามสิบแปดจุดหกห้า เนี่ย มันก็จะมา test ที่ สี่สิบจุดสองหก ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องเฝ้าดูอย่างระวังหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นะครับ ที่ time frame หนึ่ง day เนี่ย มันเป็นเทรนขาขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่ามันมาชนที่แนวรับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไปให้ดูใหม่นะครับ time frame หนึ่ง day นะครับ นี่ ก็คือโซนตับนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้ นี่นะครับ มันมาชนแนวรับตรงโซนนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดมาทะลุแนวรับตรงนี้ลงมาได้เนี่ย ก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแนวรับต่อมาที่มันจะมา test ก็ครับ ก็คือโซนประมาณนี้ สามสิบสี่จุดหนึ่งหก นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็ต้องจับตาเฝ้าดูอย่างระวังนะครับผมสำหรับตัว ADA ตอนนี้นะ ถามว่าถือยาวได้ไหม ส่วนตัวผมก็คิดว่าจะถือยาวอยู่นะสำหรับตัว ADA นะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยค่อนข้างมีลุ้นเลยทีเดียวนะครับ ว่ามันจะทะลุตรงนี้มาได้หรือเปล่านะครับ ถ้าทะลุลงมาได้เนี่ยก็อาจจะไปที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งหก ได้นะครับ แต่ถ้าทะลุขึ้นก็นี่เลย สี่สิบจุดสองหก นะครับ ทีนี้เราจะลองเอา indicator นะครับ มาลองช่วยวิเคราะห์ดูนะครับอ่าผมจะเลือกเป็น อาร์ เอส ไอ ละกันนะครับ อาร์ เอส ไอ โอเค เลือก อาร์ เอส ไอ นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ดูว่าตอนนี้แรงซื้อแรงขายเป็นยังไงนะครับ อ๋อ ตอนนี้แรงซื้อแรงขายก็ยังค่อนข้างทรงๆอยู่นะครับ ไม่ได้มีสัญญาณอะไรบอกอย่างชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหมยังทรงๆอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมปรับสีแป๊บหนึ่ง มันจะได้เห็นชัดๆนะครับ ปรับสีก็ตรงนี้ให้เป็นอ่าผมใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ แล้วก็ความเข้มหนาสุดไปเลย แล้วก็เส้นนี้เอาเป็นระดับสามนะครับ แล้วก็กดโอเค โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับยังไม่ได้แสดงสัญญาณอะไรให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเอาแบบชัวร์ๆเราก็ต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะทะลุลงมาได้ไหมนะครับ หรือว่าจะยังคงขึ้นไปตามเส้น trend line ตรงนี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ ยังไงก็บริหารเงินของเราไว้ดีๆนะครับ ในอนาคตเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะขึ้นหรือลง อันนี้ผมก็มาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผมเป็นสไตล์ของผมเองนะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังทรงๆนะครับ เราไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะครับ ที่กราฟนะครับจะกลับมาที่ สามสิบแปดจุดหกห้า นะครับ ก็คือโซนแนวต้านบนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถทะลุเส้น trend line ตรงนี้ลงมาได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามที่มันทะลุลงมาได้นะครับ ก็เป้าแรกนะครับ สามสิบหกจุดห้าแปด นะครับ เป้าสองก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดหนึ่งหก เลยนะครับ ใครที่รอช้อนซื้ออยู่ก็สามารถทยอยช้อนซื้อได้นะครับ ตรงช่วงโซนประมาณนี้นะครับผม เนาะ อันนี้ก็มาวิเคราะห์ ADA ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ เป็นแบบคร่าวๆนะครับ เป็นแบบรูปแบบง่ายๆ แบบที่ผมใช้เป็นประจำนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่เป็นสาวก ADA นะครับ หรือว่ามีเพื่อนที่สนใจ ADA นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กับเพื่อนๆที่สนใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Investor Network นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ